เครื่องเดียวกันเกียร์เดียวกันกับตัว Stormtrak นะครับแต่ว่าในการขับขี่จริงๆเนี่ยมันจะให้ feeling ของความรู้สึกที่ว่าเหมือน Raptor มันแรงกว่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพละกำลังมันเท่ากัน มันอาจจะด้วยช่วงล่างที่นิ่งกว่านะครับแล้วก็ด้วยซุ้มเสียงที่เป็นสาวสังเคราะห์ของเขา มันทำให้มันเกิดความเร้าใจเร้าอารมณ์มากกว่า คนที่เลือกซื้อ Raptor นะครับ จริงๆอำนาจเงินเขาเนี่ยสามารถที่จะเล่นตัวเบนซินได้นะ แต่ว่าคือ Raptor Diesel นะมันสามารถที่จะเท่ได้ทุกวันนะครับด้วยราคาของน้ำมันนะครับเบนซินกับดีเซลมันก็ค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับเมื่อควักกระเป๋าเงินจ่ายไปแล้วเนี่ย คนแข้งร่วงนะถึงแม้บางท่านจะไม่ร่วงก็ช่าง กดแล้ว สวัสดีครับพลฟอร์ดนะครับจากช่อง Car Story นะครับวันนี้ผมก็จะนำ Raptor 2.0 Diesel นะครับมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นรถที่น่าสนใจยังไงนะครับทำไมราคาถึงแพงได้ถึง1.8 ล้านขนาดนั้น นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel YouTube ของผมด้วยนะครับ รถที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับสีส้มสดใสแบบนี้เลยเป็นเรียกว่าเป็นสี Code Orange นะครับ ผมเดินผิดทางจริงๆผมจะไปเปิดฝากระโปรงฝั่งนี้นะครับ คือ Ford นะครับเขาจะ ทำที่เปิดฝากระโปรงเนี่ยเอาไว้ฝั่ง ซ้ายนะครับหรือฝั่งคนนั่งนั่นแหละ นะครับราคาจริงๆคือ 1,799,000 บาทนะครับแล้วก็ สีส้ม Code Orange ตัวนี้เป็นสีที่บวกขึ้นมาอีก 12,000 บาท นะครับก็เป็นสีพิเศษของเขาที่มีแค่ Raptor อย่างเดียวนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับจริงๆแล้ว Raptor นะครับ มี2ตัวบล็อกเครื่องยนต์นะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวเครื่องดีเซล 2.0 ลิตรแล้วก็จะมีตัวที่เป็นบล็อกเครื่องยนต์เนี่ยเบนซิน 3.0 V6 ก็คือเป็นลูกสูบ 6 สูบนะครับตัวนั้นก็จะให้กำลังแรงม้าที่เยอะนะครับ397 ม้า อ่ะวันนี้เรากลับมาที่ตัวนี้ก่อนเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร 4 สูบแถวเรียงนะครับ เทอร์โบ 2 ลูกนะครับเป็น bi-turbo นะครับแล้วก็มาทำงานควบคู่กันกับเกียร์อัตโนมัติ 10 speed เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ e-shifter นะครับก็เป็นจริงๆแล้วก็คือเป็นเครื่องเดียวกันเกียร์เดียวกันกับตัว Stormtrak นะครับแต่ว่าในการขับขี่จริงๆเนี่ยมันจะให้ feeling ของความรู้สึกที่ว่า มันจะเป็นความรู้สึกที่เหมือน Raptor มันแรงกว่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพละกำลังมันเท่ากันแต่ทำไมเราถึงรู้สึกว่า Raptor มันแรงกว่าเพราะว่ามันอาจจะด้วยช่วงล่างที่นิ่งกว่านะครับแล้วก็ด้วยซุ้มเสียงที่เป็นสาวสังเคราะห์ของเขามันทำให้มันเกิดความเร้าใจเร้าอารมณ์มากกว่าเวลาที่เราขับขี่นะครับทีนี้เรามาที่ห้องเครื่องก่อนนะครับก็เครื่องยนต์นะครับก็อย่างที่บอกไป นะครับเป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับฝั่งซ้ายของเครื่องยนต์เนี่ยมันก็ เต็มนะครับมีตัวเบรกปั๊มเบรกไฟฟ้ามาเป็น Electric Brake Booster นะครับเพราะว่ารถคันนี้ก็มีทั้งตัว Stop and Go นะครับมี Adaptive Cruise Control นะครับมีในเรื่องของ Lane Centering นะครับในการช่วยเบรกจับคนเดินข้ามถนนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเข้าจอดเองได้ด้วยนะครับออกจากซองเองได้นะครับตัว Electric Brake Booster ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องให้รถเนี่ยสามารถที่จะเบรกเองได้โดยที่เราอ่ะไม่ต้องเหยียบเบรกเนาะแล้วก็โหมดการขับขี่ของ Raptor เนี่ยก็มีมาให้ด้วยกัน 7 โหมด นะครับซึ่งปกติถ้าเป็น Ford ในรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะ Everest หรือว่า Ranger ถ้าเป็นตัวที่ขับ 4 นะครับ มันจะมีโหมดการขับขี่มาให้ 6 โหมด แต่ Raptor มันก็จะมีความพิเศษ มันจะบวกมาอีกหนึ่งตัวก็คือโหมดการขับขี่บาฮานะครับ มันก็เป็นรถที่สร้างมาเพื่อให้เราสามารถ ขับขี่เดินทางได้ในสภาพพื้นถนนที่มีความเป็นหลุม เป็นบ่อ เป็นเนินที่อาจจะทำให้รถเนี่ยมีการกระโดดได้ ซึ่ง Raptor มันจะเป็นรถที่เมื่อเจอเนินกระโดดเนี่ยมันก็จะเป็นรถที่เก็บอาการตัวรถได้ดีนะครับ คือพูดง่ายๆนะครับ ทางลูกรังทางหลุมเนี่ย เราขับขี่ได้ในความเร็ว 120 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยขับขี่ได้โดยที่รถก็มีอาการนิ่งมาก อันนี้คือความพิเศษของเขา เพราะว่าเขาเป็นช่วงล่างกระบอกโช้คอัพเนี่ยเป็นของ Fox นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ในเรื่องของหน้าตาห้องเครื่องเนี่ยจริง ๆ ไม่ได้ต่างอะไรจากตัว Wildtrak Stormtrak หรือพวกบรรดา Everest เลย เพราะว่าเขาใช้ตัวบล็อกเครื่องยนต์เดียวกันหมดแน่นอนนะครับ เป็นตัวฝาโฟมก็เป็นฝาโฟมแบบเดียวกันนะครับ ฝาเครื่องยนต์นะครับ แบตเป็นแบตเตอรี่ AGM เช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้กำลังจ่ายไฟ 800 CCA แล้วก็มาพร้อมกับตัว alternator หรือตัวไดชาร์จเนี่ยขนาดใหญ่มาก 250 ก็ทำให้รถเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะจอดนะครับเอาทิ้งไว้นานเครื่องยนต์เย็นๆยังไงรถก็สามารถสตาร์ทติดได้ง่าย สตาร์ทได้ไวนะครับพัดลมบริเวณหน้าเครื่องก็เป็นพัดลมระบายความร้อนที่เป็นไฟฟ้านะครับ ก็แน่นอนครับทำงาน อิสระจากกันจากเครื่องยนต์นะครับก็เครื่องยนต์ก็ทำงานอิสระไปเลย โดยที่พัดลมระบายอากาศเนี่ยก็ใช้ตัวพลังงานมาจากแบตเตอรี่ นะครับก็ทำให้ไม่ดึงกำลังกัน ไม่ทอนกำลังกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับพาไปทัวร์รอบคันกันดีกว่านะครับ เริ่มจากข้างหน้าก่อนนะครับ บริเวณด้านบนตรงนี้ เป็นสกู๊ปเป็นจมูกนะครับที่ใช้ในการถ่ายเทอากาศได้ ตรงนี้จะเป็นเฉพาะ Raptor นะครับที่มีถามว่ารุ่นอื่นติดได้ไหม เวลามาออกรถกับผมอยากจะแต่งเนี่ยติดได้นะครับ แต่มันก็เป็นจมูกที่ติดเข้าไปเพื่อให้รถก็มันก็ดูเท่ดูสวยงามนะครับ แต่ถ้าเป็น Raptor ตัวนี้คือใช้งานได้จริง นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับของ Raptor เนี่ยครับกระจังตัวนี้ก็แน่นอนครับกระจัง FORD แท้ๆตรงรุ่นของเขา มันมีความพิเศษจากรุ่นอื่นที่เราเอามาตกแต่งนะ คือ ตัวนี้มันเป็นวัสดุพิเศษเลยเป็นวัสดุคอมโพสิตมันเป็น วัสดุที่ ให้ความยืดหยุ่นแข็งแรง นะครับมันค่อนข้างที่จะกันรอยได้ด้วยเวลาที่ถ้าสมมุติว่าเราขับไปชนนะครับจากทางข้างหน้าคือถ้าชนในลักษณะที่มันไม่ได้แรงมาก ตัวกันชนตัวกระจังหน้าตัวนี้มันจะไม่บุบนะคือมันอาจจะยุบเข้าไปแต่มันเด้งออกมามันคืนรูปได้มันมีความแข็งแรงทนทานนะครับก็กันแดดกันฝนมันก็คือใช้ไปนานๆมันไม่กรอบมันไม่ซีดนะครับแล้วก็บริเวณนะครับตรงกระจังหน้าก็จะมีกล้องหน้ามาให้ด้วยมาพร้อมกับที่ฉีดกล้องนะครับ ด้านหน้าของตัวรถนะครับนอกจากกระจังหน้าแล้วนะครับก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ Bi-Matrix LED นะครับแล้วก็ตัว Daytime Running Light ทรงวิตามินซีตัวนี้นะครับก็เป็นตัว Daytime ที่สามารถที่จะ drop แสงได้นะครับปรับสูงต่ำ auto ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะแหวกหลบรถคันด้านหน้าได้หรือเวลาที่มีรถนะสวนทางมานะครับตัว Daytime Running Light ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะสามารถที่จะหรี่แสงลงมานะครับแล้วก็ตัวลูกแก้ว2ลูกนี่มันสามารถที่จะ drop แสงหรือแหวกหลบ รถคันที่อยู่ข้างหน้าหรือรถที่สวนมาได้นะครับมันทำอย่างนั้นได้ยังไงเพราะว่ามันมีตัว กล้องด้านบนตรงนี้นะครับเป็นกล้อง lane centering หรือกล้อง ADAS นะครับคือนอกจากที่จะจับเส้นเลนถนนได้แล้วด้วยเนี่ยมันจะจับ ไฟที่มาตกกระทบกับตัวบานกระจกด้านหน้าเนี่ยหรือก็ตกกระทบกับตัวกล้องเนี่ยมันก็จะทำให้ไฟนะครับรู้ทันทีว่ามีรถสวนมานะไฟมันก็จะทำการแหวกหลบให้ นะครับก็ อย่างที่บอกไปก็เป็นรถที่ หลายๆคนอาจจะมองว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนั้นก็ด้วยคุณสมบัติของตัวช่วงล่างเขาเลยนะครับแล้วก็ตัวล้อยางที่ให้เดิมมาจากโรงงานเนี่ยก็เป็นล้อยางที่จริงๆมันเป็นล้อยางที่ดีอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสอยากตกแต่งอะไรผมก็มองว่าใช้ล้อเดิมก็ได้ยางเดิมก็ได้มันดีอยู่แล้วนะครับด้านหน้าของตัวรถก็มีเซ็นเซอร์มาให้6จุดนะครับก็เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการ ช่วยเบรกนะครับจับวัตถุช่วยเบรกได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะถอยเข้าซองเองได้ออกจากซองเองได้นะครับด้านล่างตรงนี้สังเกตนะครับก็มีตัวกล่องเรดาร์เป็นกล่องที่ใช้ในการจับ ระยะ นะครับกับรถคันด้านหน้าเวลาที่เราตั้งค่าตั้งระยะความห่างไว้นะครับใช้กับตัว Adaptive Cruise Control นะครับมันก็จะช่วยจับความห่างเอาไว้ได้เอาไว้เราล็อกว่า เราอยากจะตามคันด้านหน้านะแต่ว่าไม่อยากตามใกล้มากแล้วก็อยากจะเว้นช่วงหน่อยก็ เป็นเรื่องที่สามารถตั้งค่าได้นะครับ ทีนี้ตัว Raptor เนี่ยถามว่า คนที่เลือกซื้อ Raptor นะครับจริงๆอำนาจ เงินเขาเนี่ยสามารถที่จะเล่นตัวเบนซินได้นะตัวเบนซิน V6 ซึ่งตัวนั้นมันก็แพงขึ้นไปอีกราคา 1,900,000 นะครับ แต่ว่าคือ Raptor Diesel นะมันก็เป็นรถที่ ถ้าคนที่เลือกซื้อผมมองว่ามันเป็นรถที่ มันสามารถที่จะเท่ได้ทุกวันนะครับเพราะว่า1ในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซล ถ้าให้พูดตรงๆมันก็ประหยัดกว่านะลูกสูบ4สูบถ้าเป็นตัวเบนซินตัวนั้นมัน V6 ลูกสูบ6สูบแล้วก็ด้วยราคาของน้ำมันนะครับเบนซินกับดีเซลมันก็ค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับเมื่อควักกระเป๋าเงินจ่ายไปแล้วเนี่ย คนแข้งร่วงนะถึงแม้บางท่านจะไม่ร่วงก็ช่างนะแต่ว่าดีเซลเนี่ยมันสามารถขับได้ในชีวิตประจำวันก็คือมันเท่ได้ทุกๆวันแทนที่จะเท่ได้แค่บางอาทิตย์ นะครับก็ สามารถที่จะขับเจ้าตัวนี้ออกไป โลดแล่นได้ทุกวันทีนี้ผมจะพามาดูด้านข้างต่ออย่างที่ผมบอกไปว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนั้นนะครับ คือตัวช่วงล่างนะครับของตัว Raptor เนี่ย มันจะใช้เป็นตัวโช้คอัพของ Fox นะครับขนาดกระบอกสูบเนี่ย 2.5 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว อิสระปีกนกนะครับก็แล้วก็ตัวปีกนกของตัว Raptor เนี่ยมันเป็นปีกนก 2 ชั้นนะครับสังเกตนะครับตัวสีเงินแบบนี้ นะฮะ ตัวปีกนกเนี่ยมันก็เป็นตัวอลูมิเนียมแบบพิเศษนะมันจะมีน้ำหนักที่เบานะครับแล้วขนาดเนี่ยมันจะใหญ่กว่าตัวWildtrak Stormtrak นะครับตัวนั้นมันจะเป็นปีกนกสีดำนะครับตัวนี้เป็นสีเทาก็มีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงกว่านะครับตัวนี้ล้อยางอย่างที่ผมบอกไปนะล้อแม็กเดิมเขาในขนาด 17 นิ้วนะครับแล้วก็ตัวยางเป็นยาง all terrain นะครับของ BF Goodrich แบบนี้นะก็ซีรีส์ยางเนี่ย285 70นะครับตัวแก้มยางเนี่ยหนา 70 นะครับ R17 นะครับก็เป็นล้อยางเดิมของเขาอยู่แล้วจริงๆก็คือถ้าจะเอาไปลุยไปขับในสไตล์ที่เป็น Raptor จริงๆอ่ะ แบบนี้ก็ได้นะครับถ้า ไม่ได้อยากจะตกแต่งรถหรือเปลี่ยนอะไรมากๆจริงๆของเดิมที่ให้มามันคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ตัวรถก็คือด้านข้างเนาะกระจกมองข้างก็แน่นอนครับมีกล้องมองรอบคันมาให้360นะครับแล้วก็มีตัวไฟนะครับอันนี้มันสว่างอยู่อาจจะมองไม่เห็นมันเป็นไฟที่ส่องด้านข้างตัวรถเวลาที่เราเปิดประตูแล้วก็มี Blind Spot Mode Radar มีมาให้ทั้งหมดเลยนะครับด้านหลังของ Raptor นะครับ ก็ล้อยางเหมือนกันนะครับดิสเบรกหน้าหลังเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับผมจะ ให้มาดูนะครับถ้าส่องจากตรงนี้นะครับ คือ Raptor เนี่ยนะครับมันจะใช้เป็นตัวช่วงล่างวัดลิงก์ นะครับมันเป็นกระบะที่มันไม่ได้มีแหนบแล้วนะครับ นะถ้ามาสังเกตจาก นะครับด้านหลังตรงๆแบบนี้นะครับ นี่มันจะมีลักษณะแบบว่ามันไม่มีแหนบนะแล้วมันจะมีเหล็ก2เส้นนะที่ขึงเอาไว้ระหว่างตัวเพลาตรงกลางแบบนี้นะครับมันจะทำให้ตัวรถมันมีความนุ่มความนิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีแหนบอาการของตัวรถจะไม่มีการกระด้างมันจะเก็บอาการตัวรถได้ดีนะครับมันก็เหมาะกับการที่เราจะไปใช้อย่างที่บอกว่าRaptor มันก็เหมาะที่สุดนะที่เราจะเอาไปขับ ในทางที่มันเป็นหลุมทางเนินกระโดดทางลูกรังแล้วขับเร็วๆนะครับ ตัวนี้ก็คือเหมาะเลยคือต่อให้นะครับ ต่อให้เราจะใช้ เขาเรียกว่าซื้อตัวรุ่นอื่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นอย่าง XLS ซึ่งทางโชว์รูมฟอร์ดพระนครหรือว่าจะมาออกกับผมเนี่ยจะซื้อ XLS Sport เอามาแต่งให้เหมือน Raptor ก็ทำได้หมดแต่จริงๆ ในการใช้งานยังไงมันก็สู้ Raptor แท้ๆไม่ได้นะครับมันก็เท่ไม่เท่ากันนะไม่ว่าจากการดีไซน์ลักษณะช่วงล่างการเก็บเสียงนะครับแล้วก็ตัวโช้คอัพนะครับยังไงก็ใช้ขับขี่แบบนั้นไม่ได้แต่โอเค ถ้าตกแต่งเพื่อให้มันดูหล่อดูเท่มันก็ทำได้นะครับก็เพื่อความหล่อในการขับขี่นะครับเมื่อกี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ 6 จุดเช่นเดียวกับด้านหน้าเลย เพราะว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่ถ้าเราถอยแล้วเบรกไม่ทันไม่ทันเบรกรถก็ช่วยเบรกให้ได้ แล้วรถก็สามารถที่จะถอยเข้าซองเองได้ด้วยนะครับด้วยเซ็นเซอร์ 6 จุดตรงนี้นะครับด้วยไฟด้านหลังก็เป็นไฟที่ฝังตัวเรดาร์ blind spot มาให้ด้วย ตัวนี้ก็เวลาที่เราถอยออกจากซองรถก็จะช่วยสแกนจับรถที่ขับมา แล้วก็จะช่วยแจ้งเตือนแล้วก็ช่วยเบรกให้เราได้ด้วยนะครับ ทีนี้ผมพาไปดูด้านในรถนะครับของ Raptor นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู 2 บานเลยนะครับ สังเกตนะครับ Raptor เนี่ยการตกแต่งด้านในนะมันจะมีความสปอร์ตมากนะครับ การเดินด้ายสีแดงตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะที่มี texture ในการตกแต่งเนี่ยเป็นสีแดงนะก็ให้อารมณ์ความสปอร์ตมากๆ คล้ายๆกับเบาะรถแข่งนะครับหรือเบาะเครื่องบินนะครับมันก็จะมี texture ในการตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะครับนอกจากเดินด้ายแล้วสีแดงแล้วมันจะเป็นสีแดงออกส้มๆนะเดินด้ายสีแดงแล้วเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ detail หนังกลับแบบนี้นะครับที่สังเกตนะครับ มันจะเป็นลักษณะของหนังกลับทีนี้มาดูด้านหน้านะครับ ด้านในนะครับบริเวณข้างหน้านะครับห้องโดยสารของ Raptor นะครับ การตกแต่งอย่างที่บอกไปเป็นสีแดงนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณแผงหน้าปัดนะครับพวงมาลัยนะครับ เดินด้ายสีแดงนะครับ ตัวอักษร Raptor นะครับ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 10 ทิศทางนะครับ สังเกตตัวเบาะเนี่ยมันเป็นเบาะหนัง แล้วก็มีตัว texture นะครับ การตกแต่งเนี่ยตรงนี้เป็นลักษณะคล้ายๆ หนังกลับนะครับ ก็จะให้ความรู้สึกกระชับเวลาที่เรานั่งนะครับ เบาะเนี่ยเหมือนเบาะรถแข่งแบบนี้เลยนะครับ การออกแบบดีไซน์นะครับ มีอักษร Raptor นะครับ ด้านข้างบริเวณพนักพิงก็ตรงนี้จะให้ความกระชับเวลาที่เรานั่งนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter เป็นหัวสั้นๆ แบบนี้นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับ มีโหมดออฟโรดนะครับ ตัวปุ่มนะครับในการควบคุมนะครับระบบถอยจอดนะครับ traction control นะครับ แล้วก็ตัวขับ 4 full time นะครับ ตรงนี้นะครับหัวกลมๆเนี่ยเป็นลักษณะของการเปิดการขับขี่นะครับ ขับ 2 ขับ 4 ขับ 4L นะครับ คือขับ off road นะครับ แล้วก็ตัว 4A เป็นการเปิดแบบขับ 4 ออโต้นะครับ ด้านในนะครับ หน้าจอกลางขนาด 12 นิ้ว นะครับ 12.1 นิ้วแอร์อัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวา มีในส่วนของ แท่นชาร์จ wireless มาให้นะครับ ลักษณะการตกแต่งนะครับของแผงแดชบอร์ดเนี่ยจะเป็นเหมือนกับตัวเบาะนะบริเวณวัสดุตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ มันจะมีจะจับไปจะรู้สึกเหมือนฟองน้ำก็ใช่แต่มันไม่ใช่นะครับ เป็นลักษณะแบบเหมือนหนังกลับ Alcantara นะครับ ตัวกระจกมองหลังนะครับ ก็เป็นกระจก ที่ตัดแสงออโต้แล้วก็มีตัวช่องนะครับ ช่องเสียบ USB มาให้สำหรับกล้องบันทึกหน้านะครับ ด้านบนของ Raptor เนี่ยจะมีสวิตช์นะครับเป็นสวิตช์นักบินแบบนี้เป็น AUX นะครับ 6 ปุ่มนะครับ ก็เอาไว้สำหรับในการเชื่อมต่อไฟหรืออุปกรณ์นะครับ ในการที่เราจะติดตั้งเพิ่มนะครับในตัวรถนะไม่ว่าจะเป็นไฟหลังคานะครับ ไฟด้านหลังหรือไฟด้านหน้านะครับ ก็สามารถที่จะต่อแล้วก็มีจอยนะครับมีช่องเสียบไฟให้เลยนะครับไม่ต้องเดินสายใหม่นะครับ ก็1,799,000 บาทเป็นได้ตัว Raptor ดีเซลแบบนี้กระจังหน้า เท่ๆจากโรงงานเป็นของเขาเลยจริงๆนะครับ ไม่ว่าเราจะ ใช้รุ่นอื่นมาตกแต่งยังไง มันก็จะไม่หล่อเท่ากับตัวจริงของเขาเนี่ยครับด้วยวัสดุคอมโพสิตด้วย นะครับ แบบนี้นะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาทดลองขับนะครับ Raptor นะครับอยากจะรู้ว่า feeling จริงๆ ในการขับของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับถึงแม้จะเป็นตัวขุมกำลังเดียวกัน 2.0 ลิตร เท่ากับตัว Wildtrak Stormtrak เนี่ยแต่ว่าผมบอกเลยว่า feeling ในการขับขี่ไม่เหมือนกันนะครับอยากจะสัมผัสนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์ 064-225-6635 นะครับ โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แล้วเราเจอกันที่โชว์รูมนะครับ วันนี้ผมจะขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ